ถึงแม้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ในแต่ละรุ่นนะครับถูกออกแบบมาให้มีการใช้งานที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มันเหมือนกันนั่นก็คือ เราใช้มันเป็นพาหนะในการเดินทาง สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับ yamaha FINN นะครับในเวอร์ชั่น 2024 นะฮะคันนี้เลยนะครับ เป็นรถ ครอบครัวนะครับ 115 cc 4 จังหวะ 4 เกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ล้อแม็กนะครับแล้วก็เป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับก็คือเป็นระบบที่ช่วยให้ เวลาเราเบรกนะครับ เบรกมันจะทำงานพร้อมกันทั้งหน้าและหลังนะครับทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้งานนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับเมื่อรับรถมานะครับเดี๋ยวผมจะได้ขี่ yamaha FINN นี่นะฮะคันนี้นะครับ ไปที่ จังหวัดชลบุรีนะครับไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ที่ต้องไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพราะว่าทนความน่ารักของ น้อง "หมูเด้ง" ไม่ไหวเดี๋ยวจะไปดู "หมูเด้ง" กันนะครับ มาแล้วผัดไทยไข่ปู ไหนชิมซิเป็นยังไง
และนี่ก็คือผัดไทยไข่ปูครับ เนี่ยแค่เขามาเสิร์ฟปุ๊บเนี่ยมันจะได้กลิ่นของปูมาด้วยนะครับ มันจะมีกลิ่นของปูขึ้นลอยขึ้นมาเลยครับ มันอาจจะผ่านมาเยอะดี
ไหนพี่ปองลองหม่ำสิเป็นไงอร่อยไหม
รอก่อนพี่ แบบเอาแบบไม่เติมก่อนนะครับ แบบไม่เติมก่อน
ไม่ต้องปรุง
ร้อนร้อน
<laughs>
อืม
อืม
อืม อืม มันจะมีกลิ่นปูเข้ามาด้วย
อ่าฮะ
มันจะมีกลิ่นปูเข้ามาด้วย เส้นเขาจะ หนึบๆหน่อย
อ่า
เหมือนเส้นจันทร์อะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ
จะหนึบๆหน่อยแล้วก็เขามีมะม่วงมาให้ด้วย
โอเค แทนมะนาว
ใช่ไข่มะนาวใช่
ใช่ไหม ปกติถ้าผัดไทยเราก็จะใส่มะนาวนะบีบมะนาวใช่ไหมให้มันออกเปรี้ยวๆ
ใช่ครับใช่ใช่แต่นี้
ไปตัดเลี่ยน
เขาก็ใส่เป็นมะม่วง
อ่าฮะ
ครับ ก็ใครผ่านมาเลียบมอเตอร์เวย์นะครับลองแวะมากินดูร้านนี้
โอเค
ถ้าอย่างเรามีโอกาสผ่านมาเมื่อไหร่เราก็จะมาแวะกินตรงนี้กัน
อ่าฮะ ประจำ
ครับ
โอเคครับแนะนำกันนะครับ
อ่ะ ได้
ผัดไทยไข่ปูทนไม่ไหวแล้วหม่ำต่อดีกว่า
ลุย
ตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ถึงแล้ว หลังจากที่ ออกเดินทางกันมาเป้าหมายของเราอยู่ที่ น้อง "หมูเด้ง" นะ เดี๋ยวเราจะไปดู "หมูเด้ง" กันนะครับ ก็ สำหรับคนที่มานะครับบอกเลยว่า มาธรรมดาจะดีกว่านะ เพราะว่า ขนาดเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยวันนี้เป็นวันจันทร์นะรถเยอะมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะคิดว่าคนคงจะมหาศาลแน่นอน ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับในการเข้าชมนะครับ "หมูเด้ง" ก็จะมีถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะมาเนี่ยคันละ40 บาท แล้วก็ ค่าบัตรนะครับ คนไทยนะคนไทยย้ำว่าคนไทยนะครับคนละ200 บาท ก็ฟังราคาที่แรกก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ก็นึกว่าแบบไม่ถึง100นะเราก็ไม่ได้มานาน แต่ก็ปรากฏว่าโอเค แต่ก็ไม่เป็นไร
เขาดินพี่ไม่ใช่เขาเขียวนะ ราคานี้
<laughs> นึกว่าแบบ อะไรนะแบบเที่ยวเขาดินนะ
ไม่ใช่เที่ยวเขาดินนะ
แต่ก็โอเคนะครับ มาอุดหนุนนะครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันก็ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะฮะก็ถือว่าไม่เป็นไร คนละ200 บาทค่ามอไซค์อีก40 บาทนะครับก็240ต่อคนต่อคันนะฮะ ก่อนจะไปดู "หมูเด้ง" นะครับ มาดูน้องกะปิก่อนน้องกะปิ คาปิบาร่านะครับ
บาล่า
คาปิบาร่าก็เป็น เนี่ย
เป็นสัตว์
หนูยักษ์ <laughs> ตัวใหญ่มากนะฮะ
ขนมันแข็งไหม
หยาบๆตัวนี้จะเป็นอาหารโปรดของพวกจากัวนะจริงแล้ว
หยาบ อ๋อจากัวกิน
ใช่แล้วก็เคแมนพวกจระเข้เคแมนนะครับ เนื้อน่าจะเยอะ
มันกินเงี้ยตัวใหญ่ๆเงี้ยเหรอ
ใช่
มาค่ะ หมูเด้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ จับมือทำมือ ชี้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  ชัดมาก อุ้ยอ้วนจังเลย ลงคลิปได้ประมาณเดือนหนึ่ง
อย่างที่เห็นนะครับ คือขนาดวันจันทร์นะแต่คนเยอะจริงๆนะครับ คนที่มาชมความน่ารักของน้อง "หมูเด้ง" นะฮะก็จังหวะที่มาเนี่ยคงจะเหมือนกับเพิ่งตื่นอ่ะ <laughs> น้องเพิ่งตื่นแล้วก็ยังไม่เด้งเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เห็นแล้วก็น่ารักแหละ นะครับ ใครที่อยากมาก็ตามรอยพวกเรามาก็ได้นะครับ ผม เดินทางครั้งนี้ใช้เส้นทางจากกรุงเทพวิ่ง สุวินทวงศ์น้ำออกฉะเชิงเทรา แล้วก็มาเข้าจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ จะมีป้ายแหละฮะบอกมาตามทาง ให้เรา ได้เห็นนะครับ ได้มาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ แล้วก็ในทริปนี้นะครับที่เดินทางมากับ Yamaha Finn นะครับ ก็สบายๆนะครับ ใช้เวลาประมาณรวมทั้งแวะทานข้าวกันด้วยนะชั่วโมงกว่านะครับ ระยะทาง100 กว่ากิโลนะฮะจาก จุดที่เราสตาร์ทมานะครับ แล้วก็มาถึงที่นี่นะฮะ เติมน้ำมันไปจริงๆน้ำมันหมดไปแค่ครึ่งถัง ไปกลับสบายนะครับสำหรับฟินเพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก50 กิโลลิตรนะครับ สบายๆนะฮะ ฟินมัน มีความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่4 ลิตรนะครับ คันที่ผมขี่มาเนี่ยเป็นฟิน ที่มีระบบ เบรกแบบ UBS ด้วยนะฮะก็คือตัวนี้ เป็นเบรกที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้กับเราได้เยอะ คือเวลาเราเบรกเนี่ย เบรก ใช้เบรกหลังเนี่ยเบรกหน้าก็ทำงานด้วยนะครับ พร้อมกันไปด้วยนะครับทำให้ระยะเบรกสั้นลงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเดินทางกลับ แต่ว่าเรายังไม่จบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตั้งใจว่า จะไป แวะดูบรรยากาศนะครับแถวชายทะเลอีกสักนิดนึง ก่อนที่จะ เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็ถือว่าเป็น วันพักผ่อนแบบชิลๆนะครับ one day trip กับ Yamaha Finn นะครับ ใครใช้ฟินก็เดินทางเที่ยวได้นะครับ สบายๆ ประหยัดด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ